าวเน็ตส่วนใหญ่จะแบ่งความสัมพันธ์ระหว่างตัวแสดงกับโครงสร้างที่เรียกว่า beauty standard ออกเป็นแค่2 possibility หรือความเป็นไปได้แค่2แบบ แบบที่1ก็คือเธอก็ต้องไต่บันได ขึ้นไปอยู่บนจุดสูงสุดของปลาหมึกแถวบนเนี้ยให้ได้ หรือ2ปฏิเสธมันไปเลย ปฏิวัติด้วยการปล่อยสิวเขอะปล่อยอ้วนลงพุงแล้วก็บอกว่าฉันเป็นตัวของตัวเองแบบนี้ฉันจะต่อสู้กับสังคม โดยส่วนตัวเราไม่เชื่อว่ามันมีแค่2 possibility นี้
ครับสวัสดีครับพบกับรายการหมายเหตุประเพทไทยนะครับวันนี้อยู่กับผมต่อศักดิ์นะครับแล้วก็อาจารย์วินมาลัยวงศ์นะครับ
สวัสดีครับ
วันนี้แขกรับเชิญของเรานะครับอาจารย์อาร์มติณภพนะครับสวัสดีคร
สวัสดีครับโอ้ยัไม่ต้องไหว้ก็ได้ครับเดี๋ยวแก่
บ <laughs> ก็จริงๆเราไม่ได้คุยกันเรื่อง gender เรื่อง LGBT เนี่ยมาสักระยะเนาะช่วงที่ผ่านมาอาจารย์อาร์มก็มักเวลามาก็จะชวนเราคุยเรื่องสิงคโปร์แล้วก็เรื่องอื่นๆสังคมวิทยาอะไรเงี้ยแต่วันนี้เราจะกลับมาที่ประเด็น
อืม อืม อืม
topic ที่เราจริงๆก็มีความสนใจกันแต่ว่าไม่ได้จัดกันมาสักระยะแล้วก็คือเรื่อง LGBT ครับเรื่องขบวนการเกย์และเรื่อง
ครับ
gender ทั้งหลายทีนี้มันมีปูก่อนคือช่วงปีที่ผ่านมาเนี่ยมันมี2เหตุการณ์
อืม
ที่ทำให้เกิดคำคำหนึ่งซึ่ง ถูกใช้มากบนโลกโซเชียลนะก็คือคำว่าปลาหมึกแถวบน
อืม อืม
ผมเข้าใจว่าเหตุการณ์หนึ่งก็คือตอนเกิดร้านที่ชื่อว่าบีฟ ที่สีลมเป็นร้านของกลุ่มเกย์ที่เป็นเกย์หมีแล้วผมเข้าใจว่ามันก็มีความขัดแย้งระหว่างคนที่เป็นเกย์หมีกับคนที่เป็นเกย์ผอมไปแย่งที่กันทะเลาะกันแล้วมันก็มีดราม่าบนโซเชียลแล้วก็มีคำว่าปลาหมึกแถวบนปลาหมึกเกย์ม้าน้ำอะไรขึ้นมาช่วงนั้นแต่เหตุการณ์ล่าสุดที่เป็นข่าวเมื่อไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยก็คือเหตุการณ์ที่มีปาร์ตี้
อืม
ในที่แห่งหนึ่งใช่ไหมเป็นปาร์ตี้เกย์มีคนสักประมาณตอนนั้น
อืม หลักร้อยคน
หลักร้อยคนแล้วก็ถูกตำรวจลงจับแล้วก็มีข่าวเรื่องมียามีอะไรก็แล้วแต่แล้วก็มีคำว่าปลาหมึกแถวบนเนี่ยไปโผล่ในการโต้เถียง ในเหตุการณ์นั้นว่ากลุ่มคนที่ไปรวมตัวกันวันนั้นเนี่ยคือเกย์ปลาหมึกแถวบน
อืม
คนที่ไม่ได้ถูกเชิญเนี่ย
และที่น่าสนใจเนี่ยไอ้คำว่าปลาหมึกแถวบนปกติเราอ่ะจะเข้าใจว่ามันจะไปปรากฏในคอนเทนต์หรือเนื้อหาที่แบบเชิดชูผู้ที่ถูกกล่าวถึงว่าเป็นสิ่งที่น่าปรารถนาใช่ป่ะแต่ไอ้ข่าวเนี่ย
ครับ อ่า อืม อืม
คำว่าปลาหมึกแถวบนมันไม่ได้ถูกใช้ด้วยภาษาที่แบบน่าเชิดชู
เชิดชู
แต่เป็นการแบบกดทับดูถูกดูแคลนอะไรเงี้ยก็เหมือนเป็นการกลับขั้วอำนาจที่น่าสนใจ
กด ทีนี้วันนี้อาจารย์อาร์มก็จะมาชวนเราคุยถึงปรากฏการณ์ไอ้ปลาหมึกแถวบนแล้วก็การเปรียบเทียบจัดประเภทรูปร่างหน้าตาของเกย์เป็นสัตว์ประเภทต่างๆครับว่ามันมีความน่าสนใจยังไงบ้างจากมุมของคนที่ ศึกษาแล้วก็สอนด้านสังคมวิทยาครับ
จริงๆแล้วขอบคุณต่อศักดิ์มากที่แบบ introduce มาเรื่องแบบอุปมาสัตว์
ครับ
ของเกย์ในชุมชนเกย์อ่ะตอนแรกเราก็เข้าใจว่า อุปมาอะไรแบบเนี้ยน่าจะเป็นเฉพาะบริบทไทยหรือเปล่าจนกระทั่งไปหาข้อมูลก็ค้นพบว่าอ๋อจริงๆแล้วไอ้การจัดหมวดหมู่หรือ categorization ให้เป็นสัตว์ชนิดต่างๆในชุมชนเกย์นั่นจริงๆมันมีอย่างกว้างขวางทั้งในโลกตะวันตกแล้วก็โลกตะวันออกด้วย
อืม
นะครับอย่างของไทยเราเนี่ย เท่าที่สำรวจมาเราค้นพบว่าคำที่เรามักจะได้ยินบ่อยๆนะครับคือคำว่าเกย์ก้ามปู
อ่านี่ได้ยินเยอะครับ
แม้จะไม่ได้เป็นการพูดว่าเป็นเกย์ปูแต่ว่า
อืม
เอาคำว่าก้ามปูเนี่ยมาใช้
อืม
ซึ่งมันคำว่าก้ามปูมันสอดคล้องกับคำว่ากล้าม
อ่า
ก็อ๋อโอเคหมายถึงว่าเกย์ที่แบบมีกล้ามเนื้อดูมีซิกแพคหุ่นดีเหลือเกินดูเป็นแบบ
ไลบาโอก
ใช่แล้วก็เป็นแบบว่าเป็นอุดมคติของร่างกายแบบที่เกย์ทั้งหลายใฝ่ฝันหรือเปล่าวันนี้นะครับหรือเปล่า
อืม
เกย์ต่อมาก็จะเป็นอีกกลุ่มหนึ่งซึ่ง เพิ่งได้ยินในบริบทไทยซึ่งเข้าใจว่าคำนี้มาจากบริบทของตะวันตกโดยเฉพาะอย่างยิ่งในสังคมอเมริกันก็คือเกย์หมาป่า ในภาษาอังกฤษก็จะเป็นแบบ gay wolf เนาะหมายถึงว่าแบบเป็น
อืม
alpha male
อืม
ดูดีมากแต่ว่าก็มีขนเล็กน้อยอะไรเงี้ยครับซึ่งคำนี้ก็เหมือนเป็นการแปลตรงตัวเลยเอามาใช้ในบริบทไทย
มีคน
ทีนี้เกย์อื่นๆที่เรารู้สึกว่ามันมีความเป็น ไทยๆในแบบที่เราอาจจะไม่ได้หาข้อมูลแล้วค้นพบในสังคมอเมริกันนะครับก็เช่นเกย์กุ้ง
อืม
เกย์กุ้งหมายถึงว่าผอมแห้งนะครับผอมเหมือนกุ้งแห้งอย่างเงี้ยแต่มันก็มีคนที่พยายามอธิบายในเชิงบวกว่ากุ้งที่ว่าไม่จำเป็นต้องเป็นกุ้งแห้งแต่กุ้งที่ว่าหมายถึงว่าผอมเพรียวเป็นตัวกุ้งก็ได้
ครับ
เพราะฉะนั้นความหมายเนี่ยจะเป็นกลางถึงลบไม่จำเป็นจะต้องเป็นลบอย่างเดียว เกย์หมู
อืม
surprisingly อันนี้เป็นคำที่เซอร์ไพรส์มากเกย์หมูเนี่ยเข้าใจมาตลอดว่าหมายถึงเกย์ overweight หรือว่าเกย์ที่มีลักษณะร่างกายและน้ำหนักเนี่ย
อืม
เกินมาตรฐานในเครื่องหมายคำพูด
อืม
แต่ไปค้นพบนะครับอาจารย์วินว่าคำว่า gay pig ในภาษาอังกฤษเนี่ย
ในบริบทของสังคม อเมริกัน
อ่ะฮะ
บริบทของเกย์นะฮะแบบว่า you have sex like a pig
อืม
ก็คือจะอธิบายยังไงดีก็คือพร้อมที่จะคือ active เรื่องเซ็กส์ตลอดเวลาคือหิวมีได้ตลอดเวลาอันเนี้ยคือคำว่า pig ไม่ได้ต้องร่างกายใช่ครับ
ไม่ได้หมายถึงร่างกายเนาะ แต่ของไทยเนี่ยเกหมูเอาไว้ใช้สำหรับเรียกคนที่ไม่ได้มีร่างกายตรงตามมาตรฐาน
อืม
ครับก็จะมีความ overweight มีความแบบน้ำหนักเกินอะไรก็ว่ากันไปแต่อันที่เด็ดที่สุดซึ่งเป็นเหมือนคำศัพท์ใหม่ที่เพิ่งมาปีนี้เลยนะครับน่าจะเกิดขึ้นจากในโลก Twitter นั่นแหละหลัง
ยีราฟใช่ไหมไม่ใช่
คำว่าม้าน้ำทีแรกก็งงว่าเกย์ม้าน้ำหมายถึงอะไรอ๋อหมายถึงว่าเกย์ลักษณะที่มีร่างกาย
อ๋อโอเค
ผอม
ผอมแต่ลงพุง
แต่มีพุง ลงพุง
ซึ่งเป็นร่างกายที่แบบว่าคือผู้โพสต์เนี่ยเขาพยายามจะบอกว่ามันเป็นร่างกายในแบบที่ ชายขอบของชายขอบอีกที
อืม
คือผอมแต่ไม่มีกล้ามก็ชายขอบแล้วนะ
อืม
แต่พอผอมแต่มีพุงอ่ะมันคือสององค์ประกอบของสิ่งที่ไม่ได้เป็นที่ต้องการทั้งคู่อ่ะเอามายำรวมกันนะครับแล้วก็เลยกลายเป็นคำศัพท์ใหม่ที่เรียกว่าเกมาน้ำนะครับ
อืม
ก็อันนี้เราถามเพิ่มเติมเพราะว่าเมื่อกี้อาร์มพูดถึงว่าการจัดหมวดหมู่ แล้วก็พูดถึงบริบทของสังคมอเมริกันอเมริกันจะมีการ จำแนกหมวดหมู่ของเกย์แบบนี้นะครับแต่ว่าเราไม่ได้เห็น ความมีชนชั้นอะไรเยอะแยะมากมายเอาง่ายๆเขาจัดหมวดหมู่ต่างๆเพื่อที่จะได้นัดเจอเพื่อมีเพศสัมพันธ์กันได้ง่ายก็คือแทนที่
อืม
แต่ก่อนมันเป็นเรื่องที่ผิดกฎหมายเนาะเพราะฉะนั้นเขาก็จะใช้
อืม
อืม
คำพวกนี้ให้เห็นว่าอ๋อคำนี้รูปร่างออกมาเป็นแบบนี้เราจะ match หรือ unmatch ชอบแบบไหนคือเพื่อความสะดวก
อืม
อืม
จัดหมวดหมู่แค่นั้นเองแต่ว่าของไทยเนี่ยมันเหมือนกับว่าการใช้มันเกินไปมากกว่าการจัดหมวดหมู่
อืม มันไม่ได้เป็น categorization แต่มันเป็นการ
มันคือการตีตาใช่ไหม
จัดช่วงชั้นเลยแหละนะครับมันเป็นการตีตราด้วยในตัวถูกต้องเลย ก็เลยคิดว่าเซนส์เนี้ยมันเป็นเซนส์ของการสร้างอุปมาสัตว์ที่มันแฝงไว้ด้วยการธำรงรักษาอำนาจ ในการจัดช่วงชั้นทางสังคมและผลิตซ้ำความรุนแรงทางวัฒนธรรมแบบหนึ่งมันจะต่างจากที่อาจารย์วินบอกเมื่อครู่เลยที่บอกเป็นการจัดหมวดหมู่เพื่อตอบสนองไอ้ preference หรือความชอบทางเพศอ่ะ
ใครชอบแบบ
หรือแม้กระทั่งปัจจุบันนะครับในแอปพลิเคชันหาคู่ของเกย์อ่ะอย่าง
อืม
Grindr อย่างเงี้ยเขาก็จะมีบอกเลยว่าคุณจะระบุไหมว่าคุณอยู่ใน tribe หรือเผ่าพันธุ์แบบใดเช่นเป็นเกย์
อืม
wolf เป็นเกย์ otter เป็นเกย์ bear แล้วแต่ซึ่งมันไม่ได้มีนัยยะที่ชัดเจนนักในการสร้างไอ้ช่วงชั้นทางสังคมช่วงชั้นอำนาจหรือการตีตราเท่ากับของไทยซึ่งมันมาโดยตรงเลย
อืม อืม
นะครับอย่างคำว่าเกย์ม้าน้ำเนี่ยอันนี้เห็นได้ชัดเลยว่ามันไม่ได้ถูกสร้างขึ้นมาในฐานะ category แต่ถูกสร้างขึ้นมาในฐานะ
อืม
stigma
ครับ
อืม
ว่าคุณมีร่างกายแบบเนี้ยคุณก็คือไม่เป็นที่ต้องการ ทีนี้ย้อนกลับมาตอนที่ต่อศักดิ์ จั่วหัวให้พวกเราด้วยคำว่าปลาหมึก
อืม
ทำไมต้องปลาหมึก
อืม
เราก็เลยไปหาข้อมูลแล้วค้นพบว่าไอ้คำว่าปลาหมึกเนี่ยมันเหมือนกับเวลาเราซื้อปลาหมึกตามแผงใช่ไหม
หน้าร้านเหล้าหรือไอ้รถเข็นที่ร้านขายอ่ะ
รถเข็นน่ะปลาหมึกที่เขามันจะมีเครื่องบดปลาหมึกบด
ปลาหมึกปลาหมึกบดปลาหมึกบดปลาหมึกบด
มันก็จะมีแบบปลาหมึกเป็นแถวๆ
เรียงตามแถวลงมา
นะครับแล้วก็แถวบนนี่ก็คือจะเป็นปลาหมึกที่ไซส์ดีสวยน่ากินราคาดี
ราคาสูงที่สุด
ใช่ไล่ลงมาจนถึงเกรดที่มันลดหลั่นกันลงมา อุปมาเนี้ยถูกเอามาใช้ในการจัดจำแนกประเภทของเกย์ที่ตรงตามมาตรฐานคำว่ามาตรฐานที่ว่ามันก็พ้องไปกับการไต่ขึ้นที่สูง
อืม
ใน stratification หรือว่าช่วงชั้นที่เรียกว่าตามหลัก beauty standard
อืม
หุ่นเป็นยังไงหน้าเป็นยังไง มาดหรือบุคลิกภาพลักษณะท่าทางหรือการแต่งกายคือองค์ประกอบทั้งหมดเนี่ยถูกเอามาใช้ ในการวางตำแหน่งบนลงล่าง
อืม
ตาม beauty standard ด้วยแล้วก็ตามอุปมาบนแผงปลาหมึกด้วย
อืม
มันก็เลยไปในทิศทางเดียวกันทีนี้ เวลาเราอธิบายเรื่องอุ้ยตรงตามมาตรฐานอุ้ยเป็นเกย์ที่ ถูกต้องตามหลัก beauty standard ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยครับมันไปสอดคล้องกับคอนเซปต์ที่เรียกว่าสุนทรียภาพของเรือนร่างหรือว่า bodily aesthetics Concept นี้หมายความว่ายังไงหมายความว่าเวลาเราพิจารณา คุณลักษณะภายนอกเช่นร่างกายบุคลิกภาพการแต่งกายหน้าตาเนี่ยทั้งหมดทั้งมวลอ่ะมันไปสอดคล้องกับความคาดหวังหรือว่าconception การสร้างความเข้าใจการรับรู้เกี่ยวกับสิ่งที่เรียกว่าความงาม
อืม
แต่คำว่าความงามในที่นี้เป็นความงามที่มันผูกติดโดยตรงกับเรื่องร่างกาย นะครับ concept ที่ว่าเนี้ยมันเป็นเหมือนหัวใจหลักเลยแหละที่อันนี้ไม่ได้ออกตัวว่าเฉพาะของไทยนะของ ชุมชนเกย์ในโลกตะวันตกก็เป็นที่เขาจะเอาการจัดช่วงชั้นทางสังคมในวงการเกย์มาผูกติดกับเรื่องของอุดมคติว่าด้วยเรื่องร่างกาย
อืม
able หรือ disable หรือเปล่า
อืม
มีกล้ามเนื้อหรือไม่ผมสั้นผมยาวสะอาดสะอ้านหรือไม่ขนเยอะหรือขนน้อยรวมไปถึงเรื่องกล้ามเนื้ออะไรต่างๆนะครับ ซึ่งจะไปผูกติดกับ concept เรื่องความเป็นชายในสังคมนั้นๆด้วย
อืม
เพราะฉะนั้นไอ้คำว่าสุนทรียภาพ ของเรือนร่างเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ผูกติดกับค่านิยมไว้ด้วยเรื่องเพศมาตั้งแต่ต้น เพราะฉะนั้นเรื่อง gender กับเรื่อง biological sex
อืม
มันจึงผูกติดกันมากหลังจากที่เราอาจจะถูกบอกมาโดยตลอดโดยซิโมน เดโบวัวว่าเอ้ยแยกกันนะนั่นนู่นนี่แต่ไอ้ปรากฏการณ์ที่ปรากฏเนี่ยในชุมชนเกย์จะของตะวันตกหรือของไทยก็ตามเนี่ยกลับกลายเป็นปรากฏการณ์ที่เราเห็นได้ชัดเลยว่าเราแยก sex characteristics หรือ biological sex ออกจาก gender relations ไม่ได้
อืม
มันเป็นเรื่องเดียวกันเพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้ร่างกายเนี่ยจึงถูกแบ่งเป็น2พวกร่างกายที่เป็นที่ต้องการกับไม่เป็นที่ต้องการซึ่งไอ้คำว่าเป็นที่ต้องการมันก็ไปผูกติดกับเรื่องอุดมคติว่าในเรื่องร่างกายอะว่าจะต้องผูกติดกับว่าร่างกายมี2แบบแบบที่เป็นที่ต้องการกับไม่เป็นที่ต้องการยิ่งมีความเป็นชายมากคุณก็ยิ่งอยู่ บนไอ้ลำดับชั้นของความเป็นที่ต้องการหรือว่าลำดับชั้นบน beauty standard ส่วนร่างกายผู้หญิงในสายตาเกย์ก็จะถูกลดหลั่นลงมาเรื่อยๆยิ่งเป็นหญิงมากคุณก็ยิ่งถูกลดทอนมากเช่นผอมแห้งแรงน้อย
อืม อืม
อันนั้นในเชิงร่างกายเนาะในเชิงพฤติกรรมก็คือออกสาว อย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับเพราะฉะนั้นไอ้ความเป็นชายเนี่ยมันก็ยังแบบ
อืม
ทรงพลานุภาพหรือมีอำนาจมากๆในการจัดช่วงชั้นทางสังคมของเกย์
อาจารย์อาร์มย่อยทฤษฎีของจูดิธบัตเลอร์เนี่ยเรื่องสุนทรียภาพของเรือนร่างได้อย่างละเอียดมากภายในเวลา 5-7 นาที เดี๋ยวเราพักกันสักครู่แล้วก็เดี๋ยวกลับมาเบรก2เนี่ยเราจะมาดูกันว่าเฮ้ยมันมีการต่อสู้กลับระหว่างร่างกายที่ไม่ต้องการเนี่ยจะ สู้กลับยังไงพักกันสักครู่ครับ กลับมาพูดคุยกันต่อนะครับวันนี้ผมกับต่อมีอาจารย์อาร์มเป็นแขกรับเชิญเรากำลังพูดคุยกันเรื่องปรากฏการณ์ปลาหมึกแถวบนนะครับเมื่อในเบรกแรกเนี่ยอาจารย์อาร์มชวนคุยถึงบริบท การใช้ เขาเรียก The Gay Zoo ในภาษาอังกฤษเนี่ยในบริบทของสังคมอเมริกันนะฮะก็ตัวเองก็มานั่งคิดว่าเฮ้ยมันก็มีคล้ายๆกันเป็นวัฒนธรรมย่อยของกลุ่มเกย์ที่จะหลีกเลี่ยงไม่ให้สังคมชายเป็นใหญ่เนี่ยมีกุญแจไขเข้ามาว่าเขาคุยเรื่องอะไรกันแล้วก็มีข้อสังเกตนิดนึงนะฮะว่า ระหว่าง LGBTQIA+ เนี่ยกลุ่มเกย์เป็นกลุ่มที่ใช้อุปมา เกซู
อืม
เยอะสุดนะครับผมก็นั่งนึกอยู่ว่าเอ๊ะแล้วกลุ่มอื่นใช้ไหมเท่าที่เคยคุยเนี่ยกลุ่มหญิงรักเพศเดียวกันเนี่ยมีใช้คำเดียวก็คือคำว่า
อืม
owl ที่แปลว่านกฮูกขออนุญาตสะกดให้
อ๋อ
O orange W work L love เนี่ยแล้วก็ใช้ในความหมายที่ย่อมาจาก older wiser lesbian ก็คือไม่เกี่ยวกับคือไม่ได้ใช้ในบริบทเดียวกันกับกลุ่มเกย์
อ๋อ อืม
กลุ่มนกฮูกหรือกลุ่ม owls ที่เติม s เนี่ยก็คือกลุ่มหญิงรักเพศเดียวกันที่อายุเกิน 40 รวมกลุ่มกันเพื่อสนับสนุนเธอต้องการอะไรนั่นนี่นู่นเนี่ยเป็นบริบทอีกอย่างหนึ่งเลยอันเนี้ยเข้าใจว่าสิ่งในบริบทของอเมริกันเกย์อเมริกันเนี่ยเกซูเนี่ยเฉพาะ กลุ่มเกย์ทีนี้เมื่อกี้เราปิดเบรกแรกไปพูดถึงร่างกายที่ต้องการกับร่างกายที่ไม่ต้องการแล้วมันมีการต่อสู้กับมันมีกรณีศึกษา อันหนึ่งที่อาจารย์อาร์ม คุยกันก็คือเกย์หมีตอนแรกเนี่ยเกย์หมีเป็นร่างกายที่ไม่เป็นที่ต้องการแต่มันมี
ครับ เพราะว่ามัน overweight มันไม่มีกล้ามเนื้อมันไม่มีแบบว่าความผอมเนาะ
ใช่ เขาสู้กับยังไงตอนนี้เกย์หมีกลายเป็นอยู่ บนสุดของห่วงโซ่ ที่ว่า
จริงๆอ่ะ อาจารย์วินเปิดได้ดีมากครับกำลังนึกถึงว่าเมื่อกี้นั่งคิดว่าคำว่าปลาหมึกแถวบนนะครับ
ครับ
มันเป็นคำที่บอกอยู่แล้วว่าอยู่ข้างบนฟังดูเหมือนว่าเป็นแบบกลุ่มเดียวเท่านั้นที่ได้อยู่ข้างบนแต่อาจารย์วินกำลังบอกว่าตอนนี้เกหมีเองก็ได้ขึ้นไปอยู่ข้างบนเช่นกัน ซึ่งมันก็เป็นแบบนั้นเพราะว่าแม้ร่างกายแบบเกหมีอะครับมันจะไม่ได้แบบว่าตรงตามมาตรฐานของคอนเซปต์เรื่อง
อืม
needed body หรือร่างกายที่เป็นที่ต้องการตั้งแต่แรกอะแต่ด้วยอิทธิพลทางวัฒนธรรมในชุมชนเกย์ที่ได้รับอิทธิพลมาจากของตะวันตกก็ตามหรือว่าเอเชียตะวันออกก็ตามที่สาดเข้ามาในไทยในช่วงที่เรามีการขับเคลื่อนเรื่อง identity politics กันมาหลายต่อหลายปีเนี่ยจนทำให้ร่างกายแบบเนี้ยมันกลายมาเป็น new normal อ่ะมันกลายมาเป็นความธรรมดาแบบใหม่มันเป็นสิ่งที่น่าปรารถนาอีกแบบนึง
อืม
นอกเหนือจากการมีร่างกายแบบมัดกล้ามเนื้อ
อืม
แต่ทีเนี้ยไอ้เกหมีเนี่ยมันมีลักษณะยังไงโอเคแน่นอนแหละว่าคุณก็ต้องมีความ overweight แต่ ไม่ได้แปลว่ามันจะไร้ limit นะ
อืม
กระบวนการที่เกหมีได้กลายมาเป็นมาตรฐานใหม่อะครับมันก็มีการระบุองค์ประกอบมันมีการระบุเงื่อนไข หรือขอบเขตที่ชัดเจนเช่นกันเช่น ถ้าอ้วนนะคุณต้องไม่อ้วนเกินกว่าเท่านี้เท่านี้
อืม
ถ้าอ้วนนะคุณต้องแต่งกายแบบนี้แบบนี้มันเลยทำให้เกิดเป็นเหมือนไม่แน่ใจว่าเป็นมุกตลกไหมแต่ในขณะเดียวกันมันก็เป็นเหมือนการผลิตซ้ำ stereotype ขึ้นมาด้วยว่าเกหมีในไทยเนี่ยจะต้องใส่เสื้อยืดสีขาว
อืม
ใส่รองเท้าไนกี้สีขาวถุงเท้ายาวครึ่งแข้งอะไรอย่างนี้นะครับแต่งตัวเหมือนกันหมดเลยเหมือนว่าทุกคนเป็นพี่น้องกันหมดเลยนะครับแล้วก็ไต้หวันมาแบบไหนไทยก็ต้องแต่งแบบนั้น
ถุงเท้ายาวๆอืม อืม
ญี่ปุ่นมาแบบไหนไทยก็ต้องแต่งแบบนั้นกลายเป็นว่าเกหมีไม่ว่าจะมาจากชาติใดทุกคนต้องดูเหมือนกันหมดเลยอะไรเงี้ยมันก็เหมือนเป็นการผลิตซ้ำอยู่ดีว่าเกหมีมันก็สมาทานไอสิ่งที่เรียกว่า standardization หรือว่าการสร้างมาตรฐานที่มันมีความตายตัว
อืม
ขึ้นมาครับ
ซึ่งมันเหมือนก็มีการถกเถียงกันในหมู่คนที่เป็นเกย์หมีเนี่ย ว่าแบบเนี้ยไม่ใช่หมีนะเป็นหมู
อืม
ไอ้แบบเนี้ยน้ำหนักเกินไม่นับเป็นหมีอะไรเงี้ย
อันนี้น่าสนใจว่าคำว่าหมูก็ไม่ได้หายไป
อืม อืม
หมูอ่ะยังคงถูกเอามาใช้ในเชิงลบเหมือนเดิมส่วนเกหมีก็ถูกเอาไปใช้ในเชิงบวกต่อไป
อืม อืม
นะครับแล้วก็ เกหมูใช่เลยว่ายิ่งถ้าแบบไม่ตรงตามเงื่อนไขเหล่านั้นก็ถูกปัดเป็นเกหมูไป
อืม อืม
นะครับบางครั้งเนี่ยที่น่าสนใจก็คือว่าที่ไปพบมาในโลกออนไลน์เนี่ยบางครั้งต่อให้ไม่ได้อ้วนแบบน้ำหนักเกินกว่ามาตรฐานเนี่ยนะ แต่ ถ้าคุณไม่แต่งกาย
อืม
หรือไม่แสดงออกเรื่องแบบเครื่องแต่งกายหรือทรงผมอะไรเงี้ยให้มันสอดคล้องกับมาตรฐานอ่ะก็ถูกปัดไปเป็นหมูได้เหมือนกัน
อืม อืม ก็แปลว่าไอ้ความพยายามที่จะต่อสู้กับไอ้ hierarchy ของ ไอ้ beauty standard เพื่อจะเอาเกย์หมีไปไว้ข้างบนเหมือนกันเนี่ยมันก็ต้องมีการ
อืม
exclude
ใช่
บางคนบางแบบออกไปอยู่ดี
ราคาของการสู้ให้ได้มาซึ่งมาตรฐานใหม่คือไอ้มาตรฐานใหม่เนี่ยดันไปเขี่ยคนอื่นกระเด็นออก
โอเค
นะครับมันก็เลยเป็นการผลิตซ้ำความรุนแรงเชิงสัญลักษณ์แบบหนึ่งอยู่ดี
อันนี้ตัวอย่างหนึ่งก็คือเกย์หมี
นะครับ
เกหมี
อีกแบบหนึ่งซึ่งเห็นมากในช่วงหลายปีที่ผ่านมาก็คือคำว่าเผ่านมงูครับ
เผ่านมงู
อืม
จริงๆ เผ่านมงูเนี่ยถ้าพูดอย่างเร็วๆรวบรัดตัดความก็คือเป็นหญิงข้ามเพศ
อืม
ที่มักจะหมายถึงหญิงข้ามเพศที่ยังไม่ได้ผ่าตัดอวัยวะเพศนะครับก็ยังเป็น ถ้าใช้คำศัพท์ ตามหลักวิชาการเนี่ยก็คิดว่าน่าจะเป็น transgender
อืม
ก็คือไม่ได้ใช้คำว่า transsexual เนาะนะครับก็จะเป็นกลุ่มที่ เป็นหญิงข้ามเพศที่ยังมีอวัยวะเพศชายอยู่
อืม
ทีนี้เผ่านมงูมันเกิดขึ้นมายังไงเผ่านมงูเป็นคำศัพท์ที่เกิดขึ้นมาในโลกออนไลน์อีกแล้วเช่นกัน
อืม
เอาไว้เรียกกลุ่มกระเทยหรือหญิงข้ามเพศนี่แหละแต่ ภาษาของมันอะเป็นภาษาในเชิงแบบล้อเล่นล้อเลียนเสียดสีเนาะไม่ได้เป็นการให้เกียรติหรือเป็นแบบ
อืม อืม
PC สุดๆอย่างคำว่าหญิงข้ามเพศทีนี้คำว่าเผ่านมงูหมายความว่าไงหมายถึงว่ามีทั้งงูมีทั้งนมมีทั้งงูงูก็คืออวัยวะเพศชายหรือองคชาตเนาะนมก็คือมีนมมีเต้านม
อืม
ร่างกายแบบนี้เป็นร่างกายถ้าวัดกันด้วยมาตรฐานทางทฤษฎี แบบกระแสหลักเรื่องแบบร่างกายอะไรก็ว่ากันไปแล้วก็ต้องบอกว่าเฮ้ยมันเป็นร่างกายที่โคตรผิดไปจากมาตรฐาน
อืม
ตามหลักเลยสิเพราะสังคมผลิตซ้ำวาทกรรมที่ว่าร่างกายมีสองแบบถ้าไม่เป็นแบบชายก็ต้องเป็นแบบหญิงแต่ไอ้ร่างกายแบบเผ่านมงูคือ
เป็นแบบนี้
beyond มาตรฐาน beyond คู่ตรงข้ามมันต้องเป็นสิ่งที่ผิดปกติสุดๆนะสิในท่ามกลาง
อืมอืม
hierarchy หรือการจัดช่วงชั้นประเภทของร่างกายปรากฏว่าเดิมทีอ่ะกระเทยก็มักจะถูกเบียดขับให้เป็นชายขอบสุดๆ
อืม
ในชุมชนเกย์อยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นเวลาเราอธิบายว่าเวลามีเกย์ sex party ทีไรอ่ะกระเทยไม่เคยได้รับอนุญาตให้เข้าเลยหรือแม้กระทั่ง
อืม
ในเกย์ซาวน่าอย่างเงี้ย
อืม
อ้าวเป็นกระเทยนี่ห้ามเข้าก็กลายเป็นว่าร่างกายแบบกระเทยถูกเบียดขับตลอดแต่ในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาครับเราเห็นได้ว่ามันมีแบบ
ห้ามเข้า
OnlyFans Account หรือว่าเป็นแบบ Twitter Account จำนวนหนึ่งซึ่งเป็นแบบผู้ผลิต
อืม
สื่อคอนเทนต์ในสายที่เป็น sex content น่ะ สะท้อนให้เห็นว่าพวกเขาเองนะมีบทบาทสำคัญในการเปลี่ยนค่านิยมชุดนี้ให้กลายเป็นว่าเผ่านมงูเนี่ยเป็นร่างกายที่ได้รับการยอมรับมากขึ้นถึงขั้นว่าบางคนก็ขออนุญาตเอ่ยชื่อ account หนึ่งก็แล้วกันก็คือครูแพรวนะครับอย่างครูแพรวเนี่ยก็เป็นแบบบุคคลที่มีบทบาทสำคัญมากในการทำแบบ sex content โดยการไปเอาแบบปลาหมึกแถวบนที่เป็นเกย์หน้าดีหุ่นดีอะไรเงี้ยมาทำคอนเทนต์ด้วยบ่อยๆ
ที่เป็นเกย์ อืม
จนมันค่อยๆเปลี่ยนค่านิยมไปเรื่อยๆจนทำให้ชาวเน็ตจำนวนหนึ่งออกมาแบบแชร์ข้อมูลข่าวสารหรือแชร์แบบ
อืม
ประสบการณ์ในการแบบอยากลองที่จะมีเพศสัมพันธ์กับเผ่านมงูมากขึ้นอย่างเงี้ยครับหรือแบบล่าสุดเนี่ยมันก็ไปไกลเกินกว่าชุมชนเกย์ละไปเป็นแบบชุมชนหญิงแท้ที่อยากลองเผ่านมงูก็มีมากขึ้นเรื่อยๆด้วยอย่างเงี้ยครับ
อืม ตอนนี้คนเผ่านมงูก็ไปเป็น ยูทูบเบอร์ชื่อดังเข้าไปร่วมจอยในวงการบันเทิงและมีชื่อเสียงหลายคนใช่ไหมทำเพลงทำ
ใช่
MV เป็นต้นอะไรเงี้ยครับ
ใช่ทีเนี้ยมันก็เลยเป็นการสะท้อนว่าไอ้ร่างกายแบบที่เราบอกมาตอนแรกว่าเป็นร่างกายผิดปกติหรือผิดจากมาตรฐานน่ะ
อืม
ตอนนี้มันก็กำลังกลายมาเป็น new standard เช่นเดียวกันกับเกหมี
ครับ อืม
นะครับแต่ว่าอาจจะความต่างระหว่างร่างกายแบบเกหมีกับเผ่านมงูก็คือ เผ่านมงูเนี่ยมัน radical กว่าในแง่ที่ว่าเขามี
อืม
element ของความเป็นหญิงซึ่งเป็นสิ่งที่เป็นสุดขอบจักรวาลของไอ้ hierarchy เนี้ย
อืม
แต่ตอนนี้กำลังกลายมาเป็นส่วนหนึ่งที่เป็นที่ต้องการในชุมชนเกย์
อืม
นะครับทีนี้ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยที่ต้องการจะอธิบายให้คุณผู้ชม ฟังเนี่ยคืออะไรคือถ้าเรามองว่า beauty standard ที่มันผูกติดกับร่างกายแบบ เป็นชายมีความสุนทรียภาพบนเรือนร่างแบบเป็นชายร่างกายที่เป็นที่ต้องการเนี่ย มันเป็นเหมือนโครงสร้างแล้วเกย์ทั้งหลายเป็นตัวแสดงอะ
อืม
เราจะอธิบายเรื่องนี้ยังไง
อืม
ก็จะบอกว่าที่ผ่านมาเราจะเห็นได้ว่า ความเห็นของชาวเน็ตส่วนใหญ่จะแบ่งความสัมพันธ์ระหว่างตัวแสดงกับโครงสร้างที่เรียกว่า beauty standard ออกเป็นแค่2 possibility หรือความเป็นไปได้แค่2แบบแบบที่1ก็คือ เธอก็ต้องไต่บันได
อืม
ขึ้นไปอยู่บนจุดสูงสุดของปลาหมึกแถวบนเนี้ยให้ได้ ถ้าเธอหล่อไม่พอศัลยกรรม ถ้าเธอผอมแห้งหรือมีพุงไปออกกำลัง
อืม
ก็คือไต่ขึ้นไปเป็นส่วนหนึ่งของการทำรงรักษาโครงสร้างชุดนี้ต่อไป หรือ2ปฏิเสธมันไปเลย ปฏิวัติด้วยการ ปล่อยสิวเขอะปล่อยอ้วนลงพุง แล้วก็บอกว่าฉันเป็นตัวของตัวเองแบบนี้ ฉันจะต่อสู้กับสังคม ต่อสู้กับ beauty standard แต่นั่นโดยส่วนตัวเราไม่เชื่อว่า มันมีแค่2 possibility นี้
อืม
และการอธิบายแบบนี้มันทำให้เรามองไม่เห็นว่าระหว่างทางอ่ะมันมีการเมืองอีกแบบหนึ่งอยู่ก็คือความพยายามในการจะโต้กลับหรือต่อรองอำนาจ
อืม
กับโครงสร้างเนี่ยซึ่งที่อธิบายไปทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นเกหมีหรือเผ่านมงูก็ตามแม้ว่าเกหมีจะไม่ได้ปฏิวัติหรือทลายโครงสร้างชุดเดิมลงแต่เกหมีและเผ่านมงูก็พยายามสั่นคลอนสถานะของอำนาจที่ปลาหมึกแถวบนครองตำแหน่งบนเพียงหนึ่งเดียวมาตลอดด้วยการพยายามจะไต่ขึ้นไปแล้วก็สร้างมาตรฐานแบบใหม่แบบอื่นขึ้นมาเพื่อ
อืม อืม
diversify หรือว่าสร้างความหลากหลายให้กับไอ้พื้นที่ส่วนบนให้มันมีหลายแบบมากยิ่งขึ้นและ element ที่เอามาใช้ ในการเป็นส่วนบนน่ะมันก็เป็น element ที่เดิมทีถูกดูแคลนถูกทำให้เป็นชายขอบทั้งสิ้นไม่ว่าจะเป็นความ overweight ก็ตามหรือแม้กระทั่งการมีนมแต่ว่ามีองคชาตอยู่บนร่างกายเดียวกันก็ตามทั้งหมดทั้งมวลเนี้ย
อืม
เราต้องการจะบอกว่า มันเป็นการถอดรื้อความเป็น queer ก็จริงหมายความว่าสละไอ้ความจะต่อสู้กับโครงสร้างออกวิ่งเข้าหาโครงสร้างก็จริง แต่เราปฏิเสธไม่ได้หรอกว่าไอ้ความ de-queer เนี้ย มันไม่ใช่แบบเดียวกันกับฉันจะไต่บันไดขึ้นไปเป็นส่วนหนึ่งของความเป็นมาตรฐาน
อืม
เพราะถ้าเราสรุปแบบนั้นน่ะเราจะมองไม่เห็นเลยอะว่ามันมีการเมืองแบบอื่นในชุมชนเกย์ด้วย นะครับและเราก็โดยส่วนตัวเราก็เชื่อว่าหลังจากนี้ในชุมชนเกย์โดยเฉพาะอย่างในบริบทไทยอะเราจะเห็นการต่อรองหรือการโต้กลับกับโครงสร้างในรูปแบบอื่นๆ based on ร่างกายแบบอื่นๆเพิ่มขึ้นอีกเพราะเราโดยส่วนตัวเราไม่เชื่อว่า ทุกคนอยากจะมุ่งเข้าสู่ มาตรฐานเสมอหรืออยากจะเข้าสู่มาตรฐานชุดเดิมเสมอหรือจะ reject มาตรฐานไปเลยเสมอมันมี possibility อื่นๆมากกว่านั้นครับอาจารย์
ก็วันนี้ที่อาจารย์อาร์มอธิบายให้เราฟังถ้าย้อนกลับไปตอนเปิดรายการเนี่ยคำว่าปลาหมึกแถวบนเนี่ยปรากฏอยู่สัก 2-3 ปีแต่น้ำเสียงที่ใช้เอ่ยถึงปลาหมึกแถวบนเนี่ยถ้าจากที่อาจารย์อาร์มพูดถึงเนี่ยน้ำเสียงเปลี่ยนไปละช่วงแรกอาจจะชื่นชมแต่ว่าช่วงหลังปลาหมึกแถวบนอย่างปาร์ตี้
อืม อืม อืม
ครั้งถัดมาเนี่ยปลาหมึกแถวบนถูกพูดในโลกโซเชียลเหมือนกับ
เชิงลบเนาะ
เชิงลบลดทอนมากขึ้นนะครับก็น่าสนใจมากๆท่านผู้ชม
เชิงลบมากขึ้น
คิดเห็นอย่างไรสามารถทิ้งคอมเมนต์นะครับแลกเปลี่ยนกับพวกเราได้นะครับก็วันนี้ขอบคุณอาจารย์อาร์มมากๆนะครับแล้วก็พวกเรา3คนต้องลาไปก่อนอย่าลืมกลับมาติดตามรายการหมายเหตุประเพทไทยนะครับทุกคืนวันอาทิตย์เราพยายามจะทำไลฟ์สลับกับการอัดเทปนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกด subscribe ให้กับรายการหมายเหตุด้วยวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ